สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจออีกครั้งแล้วนะครับกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้ก็มารีวิวอีกแล้วนะ แต่ว่าเป็นของที่ ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ วันนี้ของยี่ห้อ anitech นะครับ anitech ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือเนี่ยตามนี้แหละที่เห็นเลยเตาย่างนะครับ ของ anitech ซื้อมาเพื่อใช้แบบปิ้งย่างไงประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดมันไม่ไปไกลจากเราหรอก มันอยู่ใกล้เรานี่แหละ อยู่แค่ว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่นะ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าทุกคนก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ กินข้าวข้างนอกก็ต้องระวังอ่ะ ถึงแม้จะแบบว่าตอนนี้เขาบอกว่าเปิดระยะ5แล้วก็มันก็เสี่ยงนะ เพราะไม่รู้ว่าจะแจ็คพอตวันไหนนะครับ ซื้อมากินบ้านดีกว่านะ ก็มาแกะกล่องดูกันครับว่าอันนี้มันมีอะไรข้างในบ้าง มันเป็นเตาปิ้งย่าง นะครับ สนใจก็ดูลิงก์ข้างล่างนะ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับว่าซื้อที่ไหนอะไรประมาณนี้นะ ผมไม่ได้ขายนะ แค่แบบรีวิวให้ดูเฉยๆนะครับอ่ะแกะกล่องมาดูกันดีกว่า อันนี้คือตั้งแต่ได้มานี่ยังไม่ได้แบบแกะเลยนะ ไปเที่ยวกันซะก่อน แล้วก็ มารีวิวกันตรงนี้นะครับ <laughs> แน่นดีจริงๆนะครับ กล่องแบบว่า พอดีพอดี นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวดูอ่ะ ข้างใน นี่วางตรงนี้ให้เห็นนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ข้างในมี ใบลงทะเบียนนี่ลงทะเบียนนะครับ รับประกันของ anitech แบบนี้เลยนะ แล้วก็ คู่มือใช้งานนะครับ ซึ่ง มีภาษาไทยนะ นี่ how to use นะครับ มีภาษาไทยนี่เห็นไหมภาษาไทยนะครับ ดูใกล้ๆนี่ โชว์ฟีเจอร์หน่อยครับกับกล้อง ZV-1 นะครับ Product Showcase นะครับ ชัดแจ๋วแน่นอนรับรอง โซนี่นะครับ ประเภทแบบว่า
รับประกัน2 ปี
โฟกัสแม่นมากนะครับ ประมาณนั้น
มีรับประกัน2 ปี
แล้วก็รับประกัน 2 ปีด้วยนะครับ มีเสียงกระซิบบอกมาครับ
ตอนนี้ลดอยู่ 990 บาทนะครับ
ก็มาแกะดูกันเหลือเท่าไหร่นะ
990 Shopee ครับ
990 บาท
ครับ
ไม่รีบซื้อตอนนี้ซื้อตอนไหนครับ 990 บาทนะครับ แล้วก็ ขอบอกอันนี้เทียบกับใบหน้าผมแล้วกันเทียบกับใบหน้าผม โคตรใหญ่อะ
ยี่ห้อนี้มีมอกด้วยครับ
นะครับ มีมอกด้วยนะครับ ก็ anitech อะผมเคยได้ยินอยู่ ไม่ใช่ยี่ห้อ no name แบบไม่รู้จักอะไรกันนะครับ ก็อันนี้เขา wrap มาเพราะมีข้าวของวัสดุด้วยนะครับ มีฝาปิดที่ เอาไว้ปิดตรงหม้อซุปตรงกลางอย่างที่เห็นเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นหม้อซุปถูกป่ะ แล้วก็ปิดตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็จะมีให้เราประกอบ ก็คือชุดนี้ชุดน็อต ให้ดูก่อนมันมีอะไรบ้างเนี่ย นะครับ ปึ๊บหน้าตาของหม้อมันก่อนนะหม้อกระทะปิ้งย่างนะครับก็ประมาณนี้นี่เบลเลอร์เลยนะอันนี้บอกเลยแล้วก็เป็นไฟฟ้าเนาะตัวนี้ก็จะมีให้เราปรับ ที่เห็นในนี้ให้เราปรับนะครับก็คือปรับอะไรบ้างนะ มี ความร้อน นะครับของเตาย่างกับความร้อนของเตาต้มสองอันนี้แยกกัน ย่างกับต้มย่างคือข้างนอก ต้มตรงนี้ข้างในโอ้เป็นไงเลือกได้ครับแล้วเราจะเลือกนะ กับอีกอันนึง ด้านข้างมีอะไรด้านข้างหูจับธรรมดานะครับไม่มีอะไรแล้วก็มีซ็อกเก็ตสำหรับเสียบ outlet 220 โวลต์นะครับ ผมให้ดูตรงนี้แล้วกันนะ ปลั๊กเขาให้มาแบบนี้แล้วนี่เป็นซ็อกเก็ตที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือเสียบเข้าไปนะครับสามขาบ้านใครไม่มีกาวหักทิ้งไปโลดนะครับ เป็นความคิดที่ไม่ถูกนะควรจะใส่อะแดปเตอร์แปลงนะผมว่าก็ไม่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ที่เขาให้มาอีกคืออะไร ตัวนี้เป็นชุดสำหรับ หม้อฝาจับ ตัวนี้ เขาให้ตัวนี้มาด้วยนะครับเราก็จะต้องประกอบ ไอ้ตัวน็อตเข้าไปแบบนี้ ที่เดาเองนั่นเลยนะไม่ได้คิดเลยนะเนี่ย นี่อย่างนี้นะ แล้วก็ใช้น็อตนะครับประกอบเข้าไปตรงนี้นี่ไขเข้าไป ไขเข้าไปคุณก็จะได้ อันนี้ผมไขดูก่อนนะผมยังไม่ได้หาน็อตมาไขจริงนะครับเพื่อนๆ มันจะได้ประมาณนี้นี่ได้นะ แล้วก็มีฝาปิดหม้อตรงนี้ปึ๊บ เห็นนะเราเปิดขึ้นมานะครับมานี้ กับอีกอันหนึ่งที่ให้มาอีกคืออะไรผมดูเว็บ ผมดูก็น่าจะ เดาออกแล้วเหมือนกันเป็นหูจับของ อะไรเนี่ย ของนี่เหรอ หรือหูจับของอะไร สงสัยต้องดูคู่มือมั้ง <laughs> อันนี้หูจับของอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะ หรือหูจับฝานี้ก็ไม่น่าจะใช่นะหรือนี่อะไร หม้อน้ำซุปเหรอหรืออะไรผมดูคู่มือแล้วนะดูแล้ว <laughs> อะไรวะไม่เก็ต ไหนขอดูหน่อยดิ แป๊บหนึ่งผมขอดูก่อน สรุปคู่มือไม่อธิบายนะผมเปิดดูคู่มือไม่เห็นคู่มือบอกเลยนะว่าไอ้ตัวเนี้ยคืออะไรนะครับมั่วเอาจนได้ฮะอันแรกก่อนจุกยางนะครับจุกยางเราที่เขาให้มาจะใส่เป็นฐานขาตั้ง ของ ตัวเตานะครับเตาตัวนี้หน้ากว้าง42เซนนะครับ ก็ใหญ่กว่าเดิมนะเห็นเขาบอกแบบนั้นนะครับใส่เข้าไปเป็นขาจับไม่ใช่ขาตั้งนะครับ ส่วนไอ้ตัวพลาสติกตรงนี้ที่เขาให้มาเนี่ยไปไหนอะไรอีกอันหนึ่ง เมื่อกี้ยังเห็นอยู่อ๋ออยู่กับตัวมัน อันนี้เขาจะให้มา2อัน2ชิ้นอย่างนี้ นะคู่มือไม่ได้บอกนะบอกก่อนผมดูแล้วงงมากตัวนี้ทำอะไรครับเป็นที่ดักน้ำมันนี่เอาไปเททิ้งไง นะในน้ำมันนะครับใส่2ฝั่ง ก็มี2ฝั่งใส่เข้าไปเพราะว่าอะไรตรงนี้มันจะมีที่เทน้ำมันทิ้งเห็นไหมสองข้างนี่อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะวางแบบนี้เข้าไปนะครับเราก็จะได้แล้วนี่ หม้อสำหรับปิ้งย่างนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นน้ำซุปนะแล้วเราก็ปิดฝาแบบนี้ได้นะครับนี่ เวลาเราปิ้งอะไรก็ อันนี้ก็ไหลลงข้างๆ เวลาที่เราจะเทน้ำมันทิ้งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไอ้ตัวนี้ก็ไขน็อตดีๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไขยังไม่แน่นนะครับ ปรับได้หัวเตาที่ใช้ในการปิ้งกับหัวเตาที่ใช้ในการต้ม ปรับอิสระได้ ปกติพวก เตาปิ้งย่างมันจะแบบปรับอย่างเดียวถูกไหมตรงนี้มันก็จะควบคุมอุณหภูมิไม่ได้ ไอ้ตัวนี้มันแยกกัน ต้มก็ควบคุมอุณหภูมิได้ อยากได้ร้อนมากๆแล้วไอ้ตรงนี้อยากได้แบบ ปิ้งสลับกันเพราะว่าอันนี้อยากได้ร้อนมากๆตรงนี้อยากได้แค่อุ่นๆอะไรเงี้ยเนี่ยประมาณนั้น ตรงนี้มีฝาระบาย ไอ้น้ำออกด้วยนะครับ แรงดันระบายแรงดันปิดฝาเข้าไปประมาณนี้ ก็ มีมอกรับประกัน 2 ปีนะครับ แล้วก็แบรนด์ก็ไม่ใช่แบรนด์ที่ไม่รู้จักนะ Anitech นะครับ รับประกัน 2 ปีมีมอกราคา 990 บาท ตอนนี้ลดราคาด้วย ก็เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวลองใช้ดูกันอีกทีตอนเอาไปกินพอดีวันนี้ก็เลยถือโอกาสสั่ง บาร์บีคอนมากินซะเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับตอนกินบาร์บีคอนนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ไงก็ ฝากไว้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสับ EasyEasy6395 นะครับ ก็เป็นรีวิวแรกที่ผมถ่ายจริงจังเลยกับตัว Sony ZV-1 โดยใช้ไมโครโฟน built-in ของกล้องเลยไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะ แล้วก็ติด Dead Cat ไว้ที่หัวไมค์นิดหน่อยนะครับ ตามที่ Sony เขาให้มา ก็ลองประสิทธิภาพกันดูแล้วกัน แล้วก็ผมเปิดตัว Product Showcase เพราะในเวลาที่เราโฟกัสอะไรปั๊บ เร็วไหมเร็วปะ ปึ๊บเร็วปะโชว์ให้ดูนะครับ ก็ตัวที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แหละสำหรับ Sony ZV-1 นะครับ ถูกใจคอ Vlogger Vlog มาก ๆ นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับ EasyEasy6395 นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ